ฮัลโหล นั่นใคร ฮะ นี่พี่ยังหลับอยู่อีกเหรอ พี่เหนื่อยนิดหน่อยนะ มีอะไรหรือเปล่า นี่พี่ยังไม่รีบลุกอีกเหรอ นี่มันกี่โมงแล้ว แล้วมันกี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะ แล้วยังไงงั้นเหรอ พี่ นี่พี่คงไม่ได้ลืมว่าต้องมาที่โรงเรียนของหนูวันนี้ใช่ไหม ฮะ วันนี้งั้นเหรอ แล้วพี่ต้องไปกี่โมง 11 โมง รีบๆหน่อยล่ะ โอเค พี่จะไม่ไปสายแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง แหม ดีนะที่หนูโทรมาปลุกทัน ไว้เดี๋ยวพี่ใกล้ถึงแล้วค่อยโทรมาหาหนูอีกทีละกัน บางทีฉันอาจจะต้องแต่งตัวให้ดีกว่านี้ ฉันกำลังจะไปเจอครูของน้องทั้งที ที่หมายเลข 280 ค่ะ ให้ดิฉันช่วยอะไรบ้างคะ คือว่าผมอยากทำบัตรเดบิตใหม่และอัปเดต book bank ครับ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ 1.4 พันล้าน เขายังดูเด็กอยู่เลย คือว่าพอจะบอกได้ไหมคะ ว่าคุณทำงานอะไร อ๋อ ผมเป็น hunter ครับ อ๋อ ว่ากันว่า hunter เป็นงานที่ได้เงินเยอะมาก สงสัย rank เขาคงสูงมากละมั้ง ธนาคารของเรากำลังมี product ใหม่สำหรับลูกค้า VIP นะคะ ตัวนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าสูงมาก ไม่ทราบว่าสนใจไหมคะ ลงเรทกับจินโฮทำให้เราได้เงินเยอะมากอยู่แล้ว ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ขอบคุณมาก พี่ นี่พี่ใช่จินอูจริงหรือเปล่าเนี่ย อะไร มันดูแปลกเหรอ ว้าว คนเรานี่เปลี่ยนได้เยอะขนาดนี้เลยแฮะ พี่ต้องมาพบกับครูของน้องสาวนะ จะให้ใส่เสื้อกล้ามเก่งบอลหรือไง ว้าว นั่นใครนะ ดูหล่อมากเลย ว้าย หล่อมากเลยอะแก เขาเดินกับจินอานี่นา ดูเหมือนจะเป็นพี่ชายของเธอนะ อ่ะ สวัสดีค่ะ เขาเป็นใครกันนะ นักเรียนเก่าเหรอ ฉันไม่น่าลืมนักเรียนที่ดูโดดเด่นแบบนี้นี่นา เอ๊ะ หรือเขาเป็นครูคนใหม่ แหมแหม พี่ดูฮอตจังเลยนะ เฮ้ใช่แล้วพี่ยังไม่มีแฟนนี่นา แล้วเมื่อคืนหายไปทำอะไรมาทั้งคืนละเนี่ย เห็นบ่นเหนื่อยแถมนอนตื่นสายอีกต่างหาก อยากให้หนูแนะนำนักเรียนน่ารักน่ารักให้กับพี่เอาไหมคะ พี่ขา ไม่ต้องมาแซวพี่เล่นๆเลยนะ หนูอ๋อโอด พี่ของจินอาใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเป็นครูของเธอ ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าจินอามีพี่ที่ดูดีขนาดนี้ ถึงเราจะจบจากที่นี่เหมือนกัน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบกับครูคนนี้ ฉันนั่งค่ะ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ เพราะจินอามีบุคลิกภาพและพื้นฐานอารมณ์ที่ดีเยี่ยม เธอถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเลยล่ะค่ะ คุณทราบใช่ไหมคะว่าจินอามีเป้าหมายที่มหาลัยแพทย์ ครับ คะแนนกับรายงานวิชาการของจินอาดีมากค่ะ ดังนั้นครูคิดว่าเธอต้องเข้าได้แน่นอน แต่ยังไงอย่ากดดันเธอมากเกินไปนะคะ ได้ครับ ดิฉันได้ยินมาว่าคุณทำงานเป็นฮันเตอร์ ถ้าสมมติจินอาได้รับการ awake ขึ้นมา คุณอยากให้เธอเป็นฮันเตอร์ด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เหตุผลที่ดิฉันต้องถามเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมีนักเรียนที่อยากลาออกจากโรงเรียนหลังจากได้รับการ awake ตอนนี้นักเรียนคนนั้นไม่ยอมมาโรงเรียนเลยล่ะค่ะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปทางโรงเรียนคงไม่มีทางเลือก นอกจากจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ถึงแม้ว่าการเป็นฮันเตอร์จะไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษาก็ตามที แต่ว่าแบบนี้มันพูดตามตรงก็คือดิฉันไม่รู้เรื่องของวงการฮันเตอร์มากเท่าไหร่นัก นักเรียนคนนั้นได้ rank อะไรหรอครับ เห็นว่าได้ rank ต่ำสุดนะคะ rank E นักเรียนคนนั้นกำลังอยู่ในอันตรายถึงชีวิต ถ้าคุณไม่ว่าอะไรดิฉันมีเรื่องอยากขอให้คุณช่วย แถมนักเรียนคนนั้นยังเป็นเพื่อนของจินอาอีกด้วย คุณพอจะไปคุยกับเธอให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าอย่างน้อยก็อยากให้มาเรียนจบก่อนเพื่อนจินอาหรอครับ ค่ะ เป็นเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อว่าฮันชองอี ครูครับ เมื่อกี้บอกว่าเธอชื่ออะไรนะครับ ฮันชองอีค่ะ คุณรู้จักเธอหรอคะ เกาหลีนี่แคบจังเลยนะ คิดแล้วว่าเธอต้องอยู่ที่นี่ อะ คุณมาทำอะไรที่นี่ นี่จินโฮ เด็กนี่เขาอนุญาตให้ลง raid ได้แล้วงั้นเหรอ ถึงเป็นเด็กไม่บรรลุนิติภาวะก็เถอะ แต่ถ้าได้รับการ awake ขึ้นมาก็มีสิทธิ์ที่จะลง raid เช่นกันครับ ยังไม่มีกฎหมายห้ามเอาไว้เลย เด็กม.ปลายสินะ เคยลง raid มาก่อนหรือเปล่า rank E น่ะสิ ใช่ไหม คุณมาทำอะไรที่นี่คะอะฮันเตอร์ที่คุณครูของหนูบอกว่าจะแนะนำให้รู้จักน่ะ คือคุณเองเหรอคะ พวกเธอเป็นเพื่อนกันใช่ไหม นั่นจินอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ หรือว่าคุณคือพี่ชายของจินอา หนูเคยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่งด้วย ถ้าเป็นงั้นจริงมิน่าล่ะทำไมครูถึงได้สนิทกับคุณ พวกเราก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่หรอก หนูไม่รู้ว่าคุณครูพูดอะไรกับคุณ แต่หนูไม่มีแผนจะกลับไปเรียนอีกแล้ว และหนูไม่เลิกเป็นฮันเตอร์ด้วย เธออยู่ rank E ใช่ไหม การโจมตีธรรมดาไม่ได้ผลกับ monster หรอกนะ มันจำเป็นต้องใช้อาวุธเวทมนต์ ถ้าเธอลงทุนซื้ออาวุธมาแล้วมันเกิดเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วขึ้นมา เธอก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องซื้ออาวุธใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่ธุรกิจที่คุ้มค่าเอาเสียเลย แล้วไง นี่เธอตั้งใจจะใช้มือเปล่าสู้อย่างนั้นเหรอ เธอคงไม่ได้ฝันเฟื่องที่จะเป็นฮันเตอร์เต็มตัว เพียงเพราะเพิ่งหาเงินได้มากจากทีมของเราหรอกใช่ไหม ไม่ต้องมาทำเป็นสอนหนู คุณเองก็อยู่แค่ rank E เหมือนกัน <laughs> ดื้อไม่เบาเลยนี่ เหมือนฉันเมื่อก่อนเลยแฮะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ได้มาเพื่อโน้มน้าวให้เธอเลิกเป็นฮันเตอร์หรอกนะ หา มันยากที่จะยอมรับความจริงจนกว่าจะได้เห็นโลกที่เย็นชาและโหดร้ายด้วยตาของตนเอง งั้นคุณมาทำอะไรกันล่ะ เพื่อเปลี่ยนเธอให้เป็นฮันเตอร์ชั้นยอดไงล่ะ บรรยากาศต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉันได้กลับมาเกาหลีใต้เร็วกว่าที่คาดไว้ซะอีก อยู่ที่นี่เองเหรอครับ โอ้โอดูซิว่าใครมา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อะไรมันดลใจให้หัวหน้ายูจินชอนแห่งกิลด์ฮันเตอร์เกาหลีมาถึงที่นี่กันล่ะเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ฮันเตอร์จากแผนกเฝ้าระวังจะต้องมารับและสังเกตการณ์เมื่อมีฮันเตอร์ rank S มาเยือนเกาหลี แผนกเฝ้าระวังเหรอ ขำว่ะ นี่แกยังทำงานให้กับตาแก่โกกุนฮีอยู่อีกเหรอวะ อ๋อใช่ เป็นมือขวาท่านประธานสินะ ถ้าหากเป็นฉันล่ะก็นะ ฉันจะตัดมือซ้ายของเขาออก ทำให้แน่ใจว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อปราศจากมือขวาอย่างแก และจากนั้นก็ยึดทุกอย่างแม่งให้หมด <laughs> คุณจะอยู่นานแค่ไหนครับ ไม่คิดจะอยู่นานหรอกเว้ย เดี๋ยวทำธุระเสร็จก็กลับแล้ว อย่าห่วงเลย ธุระของคนที่ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนอย่างคุณ แล้วย้ายไปกอบโกยเงินที่อเมริกา มันคืออะไรกัน ใช่เรื่องเกี่ยวกับ hunter rank E ซงจินอู และ rank B ยูจินโฮหรือเปล่า นี่แหละถึงรำคาญพวกแผนกเฝ้าระวัง แม่งชอบถามแต่เรื่องที่รู้อยู่แล้ว ทำไมวะ แกจะห้ามฉันหรือไง แก จะหยุดฉันได้งั้นเหรอวะ ผมแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้น ทำไมพอถึงสนามบินแล้วจู่ๆมันรู้สึกหายใจไม่ออกวะ จริงด้วย รู้สึกแน่นหน้าอกชอบกลน่ะ ฉันถูกใจแกว่ะ มาเข้ากิลด์สคาเวนเจอร์ฉันไหม พวกเราจะดูแลแกให้ดีกว่าตาแก่นั่นแน่นอน hunter rank S ฮวังดงซู พี่ชายของเขาฮวังดงซุก เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม hunter หลายคนที่ตายไป เหมือนถูกตัดหางจิ้งจก เหตุผลที่ไม่ได้เริ่มสืบสวนอย่างจริงจังสักทีเป็นเพราะน้องชาย rank S ของเขานี่แหละ พวกเขาเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันอย่างแท้จริง แม้กระทั่งนิสัยโหดร้ายชอบการฆ่าคนยังเหมือนกันไม่ผิด ไอ้พวกเดนมนุษย์บัดซบ นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ หัวหน้าอัน ผมคือหัวหน้าแผนกการจัดการที่2อันชองมินครับ ผมฮุนจีชอน ผู้ช่วยจากแผนกเดียวกันครับ น้องคือนักเรียนก่อนหน้านี้สินะ สวัสดีค่ะ แรงอี แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่สิ ตั้งแต่บีเครสของซงจินอู ฉันไม่ควรสรุปอะไรอีกแล้ว ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ที่จู่ๆคุณก็โทรมาหา และยังบอกอีกว่าอยากมาร่วมการฝึกสมาชิกใหม่กับเราอีก เขาต้องมีใจให้กิลแบ็คโฮแน่ๆ <laughs> แต่เพราะเป็นคำขอจาก hunter ซองจินอูนั่นเนี่ย ผมเลยตอบตกลงทันทีโดยไม่ต้องลังเล การฝึกซ้อมกับกิลหาประสบการณ์เนี่ยละเยี่ยมไปเลย เขาต้องสนใจมากขึ้นชัวร์ถ้าเขาได้เห็นระบบการฝึกที่ยอดเยี่ยมของกิลเราแล้วก็ ผมอธิบายให้ hunter คนอื่นทราบเรื่องหมดแล้ว ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เนื่องจากพื้นที่มีระดับความเข้มข้นของ เกรดสูง จึงแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่อีกแล้ว 80% ของครอบครัวย้ายออกไปเรียบร้อย แล้วมีคำสั่งให้เตรียมปิดพื้นที่โดยสมบูรณ์แล้วด้วยครับ จังหวะนั้นเกตแรงซีก็เปิดขึ้นมาได้เวลาพอดีเลย นี่มันเลย3 ทุ่มไปแล้วนะ เลิกคุยเจาะแจ๊ะแล้วเริ่มสักที เราไม่ได้มาปิกนิกกันนะเฟ้ย หมอนี่ใคร ฮ่าอย่าถือสาเลยนะเขาเป็นสมาชิกใหม่ rank A ของเราเขาไม่ค่อยพอใจนิดหน่อยหลังจากได้ยินว่าคุณจะมาลง raid ด้วยเห็นบอกว่า dungeon ไม่ใช่ที่จะให้พวกกากมาเดินเล่น rank A งั้นเหรอเขาชื่อคิมซอนและอย่างที่เห็นเขาคือ hunter สายแทง กองกำลังจู่โจมครั้งนี้ประกอบด้วย1 rank A 7 rank B และ4 rank C รวมทั้งหมดเป็น12คน มันอาจจะดูมากเกินไปสำหรับเกรด rank C ถ้าดูจากจำนวน rank A และ rank B ที่เข้าร่วมแต่พวกเขานั้นเป็นสมาชิกใหม่อยู่ประสบการณ์เคลียร์ dungeon ครั้งแรกเป็นสิ่งสำคัญแต่พา rank A กับ rank B 7คนถ้า raid เคง่ายเกินไปมันจะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะสิ แต่เธอก็น่าจะตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างตนเองกับ hunter คนอื่นๆเราจะเข้าไปเมื่อไหร่คะ จะได้รู้ซึ้งว่า hunter rank E ไร้ประโยชน์แค่ไหนใน dungeon ถ้า hunter ซองจินอูเข้าร่วมสู้ด้วย raid มันจะยิ่งง่ายเข้าไปอีกถ้ายังไงรบกวนคอยดูจากวงนอกก็แล้วกันนะครับ นี่คนจะไม่เข้าไปได้ไง นำไปก่อนได้เลยเดี๋ยวตามไป เฮ้สัมผัสแบบนี้ โหหน้าเกตมัน อะไรกันไม่จริงน่า ประตูที่บิดเบี้ยวราวกับคลื่น มีบางสิ่งผิดปกติเกตนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง รางร้ายที่สัมผัสได้นี่มันคืออะไรกัน มันอันตรายฉันต้องออกไปให้เร็วที่สุด หัวหน้าอันเรียกกองกำลังจู่โจมหลักเร็วนี้เลย ฮันเตอร์ซองจินอู หัวหน้าพวกเราจะทำยังไงดีครับฮันเตอร์ซองจินอูติดอยู่ข้างใน gate นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะรับมือได้รีบแจ้งกองกำลังหลักด่วนเลยฉันจะโทรหา master เอง Red Gate อย่างนั้นเหรอ Red Gate จะมาปรากฏขึ้นที่ gate rank C ได้ยังไง ชิถ้าเป็นเรื่องจริง ฉันคงต้องไปตรวจสอบด้วยตนเองโหน้ากิลแบ็กโฮ rank S แบ็กยุนโฮแบ็กและโฮในชื่อของเขารวมกันแล้วเป็นคำว่าพยัคฆ์ขาว รถแกดูไม่เลวเลยนี่หว่า ยังถือว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่หรอกถ้าคิดว่าเอามาใช้คุ้มกัน hunter rank S ก็นะขับช้าจนเต่ากัดยางแบบนี้ฉันลงไปวิ่งเองยังจะเร็วกว่านี้เยอะเลยมั้ง แล้วงานศพพี่ชายฉันเป็นยังไงบ้าง ถึงเราจะไม่สามารถนำร่างกายของเขากลับมาได้ แต่เรื่องงานศพก็จัดอย่างเป็นส่วนตัวเรียบร้อยดี คุณอยากไปเยี่ยมที่ฝังศพเขาหน่อยไหมครับ ฉันไม่สนใจเรื่องงานศพนั่นหรอกเว้ย ที่ฉันสนใจคือเรื่องของพี่ชายฉัน งั้นคุณอยากไปที่ไหนก่อนเหรอครับ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว ดันเจียนไงล่ะ ฉันจะไปท้ามันที่นั่น ฮันเตอร์เห็บหมี อย่างแม่งก็ชอบเกาะอยู่แถวแถวดันเจียนนั่นเลยเว้ย <laughs> รอก่อนเถอะ แล้วคุณมีแผนจะหาพวกนั้นจากเกตที่มีอยู่นับไม่ถ้วนในเกาหลีได้ยังไง เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาในศตวรรษที่ 21 หรอก <laughs> แรงอีซงจินอู ดูเหมือนเพิ่งจะเข้าไปในดันเจียนไม่นานนี้เอง กฎระเบียบภายในดันเจียนกับโลกข้างนอกนั้นมันต่างกัน แกก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่ ฉะนั้นไม่ว่าฉันจะฝังศพพวกมันหรือไม่ ก็ไม่ใช่โครงการอะไรของแก อูจินชอน รับทราบ ฮะที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย ดูไม่เหมือนอยู่ในดันเจียนเลยทางเข้าเกตหายไปแล้วด้วย พวกเราจะทำยังไงกันดี ไม่รู้สึกถึงอะไรที่น่าสงสัยเลยแฮะ หรือว่ามันเป็นเกรดที่นำเรามาสู่อีกโลกหนึ่งเฉยๆมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพวกเราหรือเปล่าคะ เฮ้ยอะไรวะน่า เร็วเข้าพวกเราถูกรอบโจมตีบนต้นไม้บนต้นไม้นั่นไงพวกมัน พวกมันคือ IL งั้นเหรอ IF งั้นเหรอ ระยะห่างแค่นี้ฉันสัมผัสถึงมันไม่ได้เลย เหล่าผู้ที่ไม่เคยพบเห็นมันมาก่อนต่างเรียกกันว่า IF แต่ใครที่เคยเผชิญหน้ากับมันมาแล้วในการต่อสู้จะใช้คำที่เรียกต่างกันออกไปไม่ใช่คำสวยหรูอย่างเอลแต่ชื่อนี้ที่ได้มาจากการเฝ้าดูพวกมันสังหารเหล่าฮันเตอร์อย่างไร้ความปราณีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าเฮกคิคำนี้มีความหมายว่าขบวนร้อยอสูรนะครับ มันปิดสนิทเลย แบบนี้แย่แล้วสิมั่นใจนะว่านี่คือแรงซีไม่ผิดแน่ใช่ไหมใช่แล้วครับไม่ผิดแน่ ติดต่อไปที่กิลฮันเตอร์เกาหลีหรือยังครับแต่ว่า พวกนั้นไม่พูดอะไรและเอาแต่อ้างว่านี่คือเกรดแรงซีแน่นอนครับ ไอ้พวกบัดซบเอ้ย Red Gate จะปรากฏออกมาใน gate ที่ rank สูงเท่านั้น พวกมันจะบอกว่าพลังเวทที่ออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของ gate นี้คือแค่ rank C อย่างนั้นเหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ เพราะ gate ที่อยู่ตรงหน้าฉัน อย่างน้อยก็ต้อง rank B แล้ว ถ้าโชคร้ายมันอาจจะเป็น rank A หรือสูงกว่านั้นก็เป็นได้ เราควรตรวจสอบเกรดนี้ด้วยเครื่องตรวจสอบพลังเวทของเราเองเลยไหมครับ พลังงานเวทจะหยุดปล่อยออกมาหลังจากที่เกรดเปลี่ยนเป็นสีแดง ดังนั้นไม่มีประโยชน์หรอก ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไม่มีทางไหนเลยที่จะวัดแรงของเกรดได้ มีสมาชิกของเราเข้าไปกี่คนล่ะ ทั้งหมดมี 12 คนครับ แล้วคนที่เป็น hunter high rank มีกี่คน มี hunter rank A คิมชอนที่ถูกตั้งให้เป็นกัปตันในครั้งนี้ และ hunter rank B อีก 7 คนครับ 1 rank A กับ 7 rank B เหรอ พวกสมาชิกใหม่จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เกรดมันจะต้องเป็น rank B ไม่ก็ rank A ตัดเรื่อง rank S ออกไปได้เลย ไม่งั้นได้ทำให้ประเทศนี้อยู่ในภาวะฉุกเฉินแน่นอน ถ้าเป็นเกรด rank B จำนวนต้องใช้ hunter rank A อย่างน้อย 3 คน แต่ถ้าเป็นเกรด rank A จะต้องใช้ hunter rank S 1 คน หรือไม่ก็ rank A 10 คน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเกรด rank A พวกเราต้องคิดเผื่อไว้ว่าทุกคนที่อยู่ข้างในเท่ากับตายไปแล้ว แต่ถ้าหากพวกเขาโชคดีแล้วก็ บางที rank A หรือ rank B 2-3 คนอาจจะมีชีวิตรอดกลับมาก็ได้ จริงๆแล้วมีอีก2คนที่ไม่ได้อยู่ในกิลด์เราอยู่ข้างในด้วยนะครับ พวกเขาเป็นใคร หนึ่งในนั้นคือ hunter ที่ผมจับตามองอยู่เมื่อเร็วๆนี้ครับ ว่าอย่างไงนะ hunter ที่หัวหน้าอันสนใจอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ แล้ว rank ของ hunter คนนั้นล่ะ rank A หรือว่า B กัน ไม่ใช่หรอกครับ อย่าบอกนะว่ามี hunter rank S อยู่ในนั้นด้วย ไม่ใช่ครับ เขาอยู่ rank E พวกมันมีสายตาที่เฉียบคม วางแผนจัดการสองคนที่อ่อนแอที่สุดในครั้งเดียว ถ้านี่เป็น2 เดือนก่อน ลูกธนูคงเล็งมาที่ฉันแน่ โห ไอ้เวรนี่ ฉันจะฆ่าแกด้วยมือของฉันเองเลยคอยดู ฉันไม่คิดว่าพวกมันจะยินดีต้อนรับพวกเราหรอกนะ ไม่รู้ว่าในหมู่พวกแกมีคนที่เข้าใจสถานการณ์นี้กี่คนกัน แต่จะบอกให้รู้ว่าพวกเราน่ะกำลังอยู่ในเรดเกรด เรากลับออกไปกันไม่ได้จนกว่าจะตายหากันหมด หรือรอให้ดันเจียนเปิดเอง ฮะ ว่าไงนะ Red Gate งั้นเหรอ ไอ้พวกเราแย่แล้ว เน่คน Red Gate คืออะไรหรอ มันคือเกตพิเศษที่เสริมเรามาสู่ต่างโลก เมื่อเราก้าวเข้ามาแล้วเกตก็จะปิดตัวลงทันทีอย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยเราได้ เป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถหนีออกไปได้ จนกว่าบอสจะถูกฆ่าหรือลันเจียนจะเปิดตัวด้วยตนเอง ที่ฉันจะหมายถึงก็คือ ตอนนี้พวกเรานะติดเกาะกันแล้วยังไงล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนล่าสุดที่ผมทำมาส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ